สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ คลิปนี้ว่าจะมาทำคลิปในการ versus กันระหว่าง Samsung Galaxy A54 5G นะครับ เป็นมือถือปี 2023 ระดับ Mid Range ตัวท็อปของ Samsung ที่ขายในไทย เปิดตัวประมาณสักช่วงประมาณเดือน 1 เดือน 2 บ้านเรานะครับ ก็ก่อน S Series ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็น Galaxy S21 FE 5G ทั้ง 2 ตัวนี้ 5G เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไม่พูด 5G แล้วเนาะก็แค่อ่านชื่อตามกล่องให้ฟังนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในช่วงประมาณปลายปี 2021 นะครับ ในช่วงปลายอายุของปีของ S21 แล้วก่อนที่จะเป็น S22 นะครับ ก็ประมาณนั้น ในช่วงไทม์ไลน์เนี่ย S21 FE จะเปิดตัวก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 2-3 เดือนจะเป็น S22 ประมาณนั้น พอ S22 ขายมาได้เกือบๆปีก็จะเป็น A54 เกิดมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้อายุตลาดนะครับณวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ เจ้า A54 เนี่ยทำตลาดมาประมาณสักครึ่งปี ประมาณ 6 เดือนประมาณนั้น แต่ถ้าเกิด S21 FE เนี่ยทำตลาดมาปีครึ่ง แน่นอนว่าอายุของ 2 ตัวนี้มันต่างกันนะ ต้องบอกก่อนมันต่างกันชัดเจนนะครับ คราวนี้เนี่ยอะไรที่ทำให้เรามาทำคลิปเทียบในวันนี้ เหตุผลอย่างแรกคือทั้ง 2 ตัวนี้ยังขายตลาดปัจจุบันทั้งคู่ ถึงแม้ว่าตัวขวาจะลากมานานแล้ว หรือตัวซ้ายจะเป็นตัวใหม่ และราคาขายเนี่ยต่างกันไม่มากนัก ราคาที่ซัมซุงขยับ S21 FE เนี่ยครับตัวเมม128 ลงมาณวันนี้เนี่ย 17,900 แล้วก็เขามีทำโปรตอนนี้นะกรกฎาเนี่ยนะ 15,900 ในของมือหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้คือ 256 นะครับ2 คู่เลยนะ 256 ของ S21 FE เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 17,900 ราคาโปร แต่ราคาจริงๆคือ 19,900 นะครับอันนี้คือราคาที่เขาเป็นราคาเต็มที่เขาไว้ทำ Care Plus ได้นะประมาณนั้น แต่ถ้า A54 เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 13,900 เมม128 แล้วก็ 15,900 256 แต่ 256 จะมีส่วนลด1,100ก็ 14,900 เอาเป็นว่า 2 ตัวนี้ยังไงก็ไม่เกิน 20,000 โอเคไหมแล้วก็ราคาส่วนต่างราคาเนี่ยไอตัว 128 เนี่ยอันนี้ 13,900 อันนี้ 17,900 ต่างกันมา 4,000 ผมถือว่าต่างไม่เยอะ อันนี้คือประเด็นหนึ่งที่เราจะเอามาเทียบ 2 ประเด็นของราคาตลาดมือ 2 มันไม่ต่างกันเลย เพราะ A54 เนี่ยไอตัวเมม128 เนี่ยประมาณสัก 10,000 คุณหาซื้อได้หรือ 11,000 อันนี้แล้วแต่ร้านแล้วแต่สภาพแล้วแต่ประกันแล้วแต่รอยอะไรพวกนั้น 11,000 นี่คือหาซื้อได้แน่ๆ S21 FE ก็เช่นกัน ต่ำกว่านี้หาซื้อได้ไหมทั้ง 2 ตัวนี้ได้ แต่มันจะมีตำหนินะครับ S21 FE เนี่ยถ้าคุณจะหาซื้อมือ 2 ก็ต้องระวังดีๆ เพราะว่าด้วยความที่อายุมันเก่าเนาะเพราะฉะนั้นในตลาดถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยราคามันถูก ส่วนใหญ่จะประกันหมด ส่วนใหญ่จะมีรอย หรือกล่องไม่มีโอเคนะ3ปัจจัยนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการใช้งานได้เช่นมือถือโจรกรรมมาหรือเปล่า มือถือมีอะไรไหม มีคดีอะไรหรือเปล่า ก็แนะนำว่าเวลาซื้อมือถือมือสอง ถ้าคุณจะมองราคามือสองเป็นสำคัญว่าใกล้เคียงกัน แล้วลองสักรุ่นหนึ่งไปอีกที่หนึ่งดูร้านใหญ่ๆนะครับ ร้านไหนมาบุญครอง ร้านใหญ่ในกรุงเทพเนี่ย ดูรีวิวดีๆ ดูที่น่าเชื่อถือ ถ้าถามแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ หรือว่า user คนไหนที่เขาขายของแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณถามอะไรแล้วเขาตอบส่งๆเขาพูดแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่ต้องไปซื้อเนาะ ก็เอาที่ที่คุณแบบโอเค หรือไม่ก็เพิ่มเงินไปซื้อมือหนึ่งง่ายกว่า สบายใจกว่าเยอะนะสำหรับคนที่งบประมาณเหลือนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยนะ เจ้า A54 เนี่ยก็มันจะเป็นมือถือ mid range นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเปิดตัวมันก็ไม่ได้สูงใช่ปะและแน่นอนว่ารุ่นพี่เขา A53 ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ชิปเซ็ตของเจ้า A54 เนี่ยจะเป็นชิปตัว Exynos 1380 นะผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยนิดนึงชิปเป็น Exynos 1380 นะครับ 5 นาโนเมตรนะครับ แล้วก็ Android 13 โดยเปิดตัวมาพร้อมตัวนี้เลยนะ คราวนี้เนี่ยหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอไซส์แบบนี้นะครับไซส์เดียวกับ S21 FE คือไซส์เท่าไหร่เนี่ย 6.4 นิ้ว คือจอเท่ากันเลยนะครับ จอเท่ากันเลย ผมคิดว่าเป็นจอเดียวกันด้วย แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ Gorilla Glass แตกต่างกัน แต่ว่าตัวข้างในอ่ะผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันในเรื่องของ โมดูลอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าผมลองเอากระจกของ S21 FE เนี่ยไปใส่กระจกของ A54 มันวางได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องสเปคจอเรื่องความสว่างอันนี้ต่างกันแน่ๆ PPI มันต่างกันแน่ๆ เพราะว่ามันคนละปีเนาะโอเค ต่อมาเรื่องที่เราจะต้องพูดถึง A54 กันก่อนเหมือนกันก็คือกล้องนะครับ กล้องเนี่ย A54 ไม่ขี้เหร่นะ กล้องตัวกลางแล้วผมแค่สเปคมาเนี่ยเหมือนจะเป็นกล้องเดียว S22 และ S23 แต่ว่าไม่มี Dual Pixel ตัวบนนะครับก็จะเป็นกล้อง Ultra Wide ที่มี OIS ให้ ตัวล่างจะเป็นกล้องเรียกว่ากล้อง Depth หรือว่ากล้อง macro แค่ 2 ล้าน เอ้ย5ล้าน 5 ล้านนะครับ โดยที่ไม่ได้มีอะไรอ่ะ ไม่ได้มีการสั่นเนาะ แล้วก็การซูมถ้าคุณเกิน 2x เนี่ยมันก็แตะ แต่ถามว่าโดยรวมนะของกล้องตัวนี้ถือว่าดีมาก คุณภาพภาพออกมาสวย เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างภาพให้ดูนะครับทีละภาพของ A54 นะ ซึ่งแน่นอนอันนี้คือผลของการอัปเดต แต่ว่าวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าวิดีโอของ A54 เนี่ยไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ วิดีโอเดี๋ยวขึ้นแชร์หน้าจอพร้อมกันเลยเนาะของ A54 คู่กับ S21 FE เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าคุณภาพภาพของ 2 รุ่นนี้มันต่างกันชัดเจน S21 FE เนี่ยจะเน้นความที่เรียกว่าไงเดียความ stable ความนัวๆของภาพที่ณยุคปีนั้นเนี่ย S21 จะเป็นโทนนั้นนะครับ แล้วก็มี Dual Pixel ของตัวเลนส์หลักของ S21 FE ที่จะเป็น 12 ล้าน อันนี้ 50 ล้าน Ultra Wide เนี่ยของ S21 FE เนี่ย 12 ล้าน ส่วน Ultra Wide ของ A54 ก็ 12 ล้านเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกจะคนละสเปคนะ แล้วก็ตัวเลนส์ tele ของ A54 เนี่ยไอ้ของ S21 FE เนี่ยคือเลนส์ซูมนั่นเอง มันอยู่ที่ 8 ล้านนะครับ optical ได้ 3 เท่า แต่ว่าเจ้าเนี่ยจะเป็นเลนส์แค่ macro ก็คือมันไม่สามารถจะซูมได้มาก เขาเลยเรียกว่า macro นะ ก็ถ่ายวัตถุใกล้ได้อะไรได้ ก็อยู่ที่ 5 ล้านแบบ 2x แน่นอนว่าฟังแล้วกล้อง S21 FE เหมือนจะโหดกว่า แต่ความจริงแล้วพอมาถ่ายนะปีนี้มาเทียบกันใช้งานแล้วมันผมมองว่ากล้องของ S21 FE เนี่ยแพ้กระจุยกระจายเลยนะในเรื่องคุณภาพในเรื่องการเก็บความละเอียดในเรื่องความสว่างอะไรพวกนี้นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดมาดูในฝั่งของ S21 FE บ้างอ่ะ S21 FE จะเป็นชิป Exynos 2100 นะครับซึ่งความแรงไม่ต้องกังขา มันแรงแน่ๆ S21 เป็นยังไงทั้งซีรีส์นะ ตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้น แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 4,500 ซึ่งขยายจาก S21 ร่างเล็กมา จะพอๆกับ S21 Plus ประมาณนั้น heat pipe ระบายความร้อนก็ใหญ่ขึ้นนะครับอยู่ตรงกลางก็ใหญ่กว่า S21 ก็คือตัวแก้ของ S21 ทั้งตระกูลเลยแล้วกัน แต่ถามว่าแรงเท่า S22 ไหมคำตอบคือไม่นะครับเรื่องของแบตเตอรี่ก็พอคุยประมาณละ ส่วนเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น 2 ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นทั้งคู่ A54 จะกันน้ำกันฝุ่นในลักษณะที่เรียกว่าพอใช้ได้ เพราะว่าเป็น IP67 ก็คือกันน้ำระดับที่ดำน้ำได้ 1 เมตร นาน 30 นาทีนะครับแช่ไว้ภายใต้แรงดันปกติกันฝุ่นระดับสูงสุด ส่วน S21 FE เนี่ยจะกันน้ำอยู่ที่ IP68 คือ 1 เมตรครึ่ง 30 นาที ภายใต้แรงดันปกติกันฝุ่นระดับสูงสุด เอาเป็นว่า 2 ตัวนี้ลงน้ำได้ทั้งคู่ไหมถ้าคุณจะจุ่มลงไปแบบนี้ลงได้ทั้งคู่ แต่ถามว่าพังไหมก็ถ้าคุณไม่ซื้อ Care Plus ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมต้องบอกงี้เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยทำมือถือตกบ่อยๆเนี่ยตามพวกตามร่องอะไรพวกนี้นะครับตามร่องตามพอชาร์จเนี่ยอาจจะมีรูที่มันซีลมันเสื่อมได้ เพราะฉะนั้น in warranty แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะรอดหรือเปล่า แนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะต้องการลงน้ำเนี่ยแนะนำซื้อ Care Plus ไป แต่ว่าก็อย่าลงน้ำเค็มอย่าลงน้ำภายใต้แรงดันนะเพราะว่าอาจจะผิดเงื่อนไขก็ได้นะครับต่อมาสิ่งที่เหมือนกันนะก็คือเรื่องของตัว Memory เพราะ 2 ตัวนี้256เหมือนกันแต่ความต่างเนี่ยแน่นอนว่าคนละตระกูลเนาะคนละตระกูล S จะมีการเขียนการอ่านแรมที่เร็วกว่านะครับการประมวลผลของ CPU ถึงแม้จะเก่ากว่าก็เร็วกว่า อันนี้ส่วนตัวเลยนะอ่ะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ผมเอา 2 เครื่องนี้มาเทียบกัน ปกติผมจะมีมือถือเครื่องนึง แล้วถ้าผมเอามือถือเครื่องใหม่มา 2 เครื่องสมมติพร้อมกันนะ ผมจะโอนข้อมูลลงทีละเครื่อง แล้วก็โอนอีกเครื่องนึงนะครับ ปกติผมจับเวลาเนี่ยถ้า โอนไปโอนมาในรุ่นเรือธงด้วยกันนะ จะอยู่ประมาณสักข้อมูล 1 ประมาณ 100 ต้นๆ สักประมาณไม่เกิน 120 จิกนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งคือโอนจบ อันนี้ไม่รวมการ install โปรแกรมหรือว่าการจัดการไฟล์นะ คือนับเฉพาะการโอนอย่างเดียว ชั่วโมงหนึ่งจบ โดยใช้โปรแกรม Smart Switch ของ Samsung แต่พอมาใช้ A54 เนี่ยฟาดไปเกือบ 4 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าตัว RAM หรือ Memory หรือว่าตัวอะไร on board เนี่ยมันเขียนอ่านไม่ได้เร็ว อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับ ต่อมาในเรื่องของ eSIM ไม่มีนะครับ eSIM ทั้ง 2 ตัวนี้ไม่มี eSIM เพราะฉะนั้นการใช้งานต่างประเทศนะครับอาจจะไม่สะดวก แน่นอนว่า 2 ตัวนี้รองรับแบบ 2 ซิมก็จริง ฝั่ง A54 รองรับซิมจริง 2 ซิม แต่ซิมที่ 2 คุณต้องเลือกว่าคุณจะเอา SD card หรือคุณจะเอาซิมจริง แต่ S21 FE คุณต้องใช้ซิมจริง 2 ซิมเท่านั้นนะครับ eSIM ไม่สามารถรองรับได้ทั้งคู่นะ อันนี้คือข้อดีที่ A54 ได้เปรียบเขาเป็นพี่ใหญ่ของตระกูล Mid Range แต่ว่า S21 FE เป็นน้องเล็กของตระกูลเรือธงนะครับ แน่นอนว่าความต่างมันต่าง โอเค เราพูดขนาดนี้แล้ว แล้วการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดเอามาใช้งานจริงๆ เป็นยังไงบ้างอ่ะผมเปิดจอให้ดู แน่นอนว่าจอมันคนละหน้าจอเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เรียกว่าการใช้งานไม่ต่างกัน เพราะว่าผมก็เอามาใช้งานพอๆกันนะครับ ในฝั่งของ A54 เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่ CPU ไม่ได้แรงเนาะ เป็น Exynos 1380 นะครับ ในเรื่องของ CPU ที่อยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากมาย ถ้าผมเอาไปใช้แบบตลอดวันแล้วก็เล่นเกมตลอดวันเนี่ยมันจะมีอาการอุ่นๆ ท่อนบนประมาณนี้นะครับ อุ่นๆบ้างให้เรารู้สึก อุณหภูมิก็มือเราจับได้ประมาณสัก 30 กว่า 40 องศานะครับ ไม่ได้ร้อนมากมาย แล้วพอมันร้อนเนี่ยมันมีอาการอะไรไหม ผมเล่นเกมแบดมินตันมันคือเกมนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบดมินตันมันคือเกมแบดมินตันคลาสตัวนี้นะครับ ก็พอเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า A54 เนี่ยจะมีอาการ lag คุณสังเกตมันจะคิดนาน เห็นไหมมันจะคิดนาน แล้วมีอาการ lag บ้างในเวลาที่เราเล่นนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวเนี่ยน่าพอเห็นแล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ลักษณะที่มีการเคลื่อนไหวเนาะ เพราะฉะนั้นเล่นสักประมาณครึ่งชั่วโมงมันจะมีอาการค้างบ้างหน่อย แต่ถามว่าค้างแล้ว heat ไหมไม่ เพราะว่า CPU ไม่ได้แรง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดเราจะมาใช้งานจริงๆเนี่ยผมมองว่า โอเค ใช้งานได้เพราะว่าผมใช้งานแบบที่เรียกว่าอัดเกม 2 ชั่วโมง YouTube 2 ชั่วโมง Screen on ทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ช่วงที่มันร้อนแบบท่อนบนๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ปล่อยมันนะ ก็คือใช้มันต่อเนื่อง เพราะเวลาเกมผมเล่นแบดมินตันเนี่ยผมเล่น2แมตช์ต่อเนื่องประมาณนั้น ซึ่งมันจะกินเวลาสักอย่างน้อยก็ 20 นาทีนะครับ YouTube ก็จะเปิด run ๆตลอดเรื่อยๆเวลาฟังเพลงในรถอะไรพวกนั้น แบตเตอรี่อยู่ได้ต่ำสุดที่ผมใช้งานนะ 18 ชั่วโมง ภายใต้ Screen on 6 ชั่วโมง หรือเล่นเกมกับ YouTube รวมกันประมาณสัก3-4 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็น S21 FE นะปี 2023 นี้นะครับ แน่นอนว่า Exynos 1380 มันจะ Exynos 2100 นะครับ มันคือตัวเก่าที่ไม่ได้ปรับปรุงมาแบบ 1380 1380 เนี่ยโอเคว่าขึ้นต้นด้วย 13 มันต่ำกว่าใช่ปะแต่ว่า Exynos 2100 มันเก่ากว่าก็จริง ความแรงมันยังอยู่ แต่พอความแรงยังอยู่ด้วยเวอร์ชันที่มันเก่ากว่าเนี่ยทำให้แบตเตอรี่มันไหล โอเคไหมแบตเตอรี่มันเล็กกว่า A54 CPU มันแรงกว่า A54 คุณเริ่มจับประเด็นได้แล้วนะ อันนี้แรงกว่าแบตเล็กกว่า ส่วนข้างซ้ายแรงน้อยกว่า แบตใหญ่กว่า อันนี้จะพอรู้ว่าอันไหนกินแบตมากกว่ากัน แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่ตรงนั้น เรื่องของการจัดการพลังงานเรื่องของซอฟต์แวร์ แน่นอนว่าทั้ง 2 ตัวนี้ดี แต่ว่าถึงแม้จะเป็นเวอร์ชัน13 เท่ากัน 13 ที่ลงของเก่ากับ 13 ที่ลงของใหม่ อันใหม่ก็จัดการพลังงานดีกว่า เพราะฉะนั้นของ S21 FE เนี่ยของปี 2023 เนี่ยแบตเตอรี่ที่ผมใช้มาแบบโหดๆนะ มันจะอยู่ที่ 9 ชั่วโมง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู 9 ชั่วโมงนะครับในการที่จะใช้งานแบบเรียกว่าไม่สงสารเขาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเปิดแป๊บนึงหาไม่เจอแล้วอะแบตเตอรี่อยู่ประมาณ9ชั่วโมงพอดีผมหาไม่เจอเมื่อกี้พอดีไปรีเซ็ตค่าแบตเตอรี่แล้วก็ <laughs> เมื่อวานก่อนก็เพิ่งรีเซ็ตมือถืออีกรอบนึงเพราะว่าตอนโอนข้อมูลคิดว่ามันจะเป็นข้อมูลค้างไงข้อมูลเก่าก็เลยรีเซ็ตไปแบตเตอรี่เนี่ยที่ยาวนานสุดของ S21 FE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ชั่วโมงถึงประมาณสัก 24 ชั่วโมงแต่ย้ำนะช่วง 20-24 ชั่วโมง Screen on ประมาณ 3 ชั่วโมงของ cycle แบบนั้นซึ่งเอาจริงมันไม่ใช่ความจริง เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้ Screen on 3 ชั่วโมงเนี่ย มันแทบจะเป็นมือถือสำรอง ถ้าเราใช้มือถือหลักๆ แบบชีวิตประจำวันเนี่ย จะมี Screen on ประมาณสัก4ชั่วโมงเป็นขั้นต่ำ ซึ่ง 4 ชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 12 ชั่วโมง เอาเป็นว่ายิ่งฟังแล้วยิ่งงง A54 Condition คือใช้งานเปิดจอประมาณ 6 ชั่วโมงต่อวัน โดยไม่สนว่าแอปอะไร อยู่ได้ 18 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็น S21 FE เปิดจอ 6 ชั่วโมงเหมือนกัน แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณสัก 12 ชั่วโมง โอเคไหม เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ A54 ชนะ S21 FE กลับบ้านไปก่อนเลย เพราะว่าแบตเตอรี่เขาหมดเร็วนะครับ แล้วก็มีเรื่องความร้อนด้วย ณ ปีนี้เนี่ยผมมองว่า S21 FE ถึงแม้ว่ามันจะเก่า แต่มันก็ยังได้เปรียบเรื่องความแรง เพราะฉะนั้นโจทย์ 2 ตัวนี้ผมมองว่าต่างกันสิ้นเชิง ถ้าคุณมองว่าคุณต้องการความกลมกล่อมในเรื่องของการกันน้ำได้ กล้องที่สวยงาม เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ ซอฟต์แวร์ใหม่ หน้าตาของตัว body เนี่ยเหมือน S23 เหมือนรุ่นแพงนะ คือแน่นอนว่าดีไซน์เนี้ยมันตกแต่งได้มากกว่าดีไซน์ของ S21 FE อันนี้ยอมรับจริงๆว่าดีไซน์มันโอเคกว่านะ แล้วก็เรื่องของการใส่ซิม เรื่องของการทำ SD card ที่จะมาใส่มือถือได้เนี่ยมันโอเค แต่ความแรงก็ไม่ได้มากนะ A54 คือคำตอบนะครับในคลิปนี้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการมือถือที่มีความแรงเป็นหลัก แล้วคุณบอกว่าคุณจะถือมือถือ 2 ปี แล้วคุณไม่สนใจว่าแบตเตอรี่จะหมดเร็วแค่ไหน เพราะว่าคุณชาร์จตลอดเวลาได้ คุณอยู่ที่บ้าน หรือว่าเรื่องบทหมดเร็วเนี่ย ถ้า 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงคุณรับได้ S21 FE อาจจะเป็นคำตอบนะ แล้วก็เรื่องของการอ่าน การเขียนข้อมูลเนี่ยที่มันเร็วกว่านะครับแน่นอน 2 ตัวนี้มันมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมันไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับการที่จะ เรียกว่าไงเดียได้รับการ support แบบพวกซอฟต์แวร์ตัวแบบฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรพวกนี้ S21 FE มันได้เปรียบ A54 อาจจะไม่ได้เปรียบขนาดนั้นได้เปรียบในเรื่องที่ ของความปีใหม่เนาะแต่ว่า S21 FE เนี่ยมันยังเป็นเรือธงอยู่ถึงแม้มันจะเก่าก็ตามทีมันอาจจะมีฟีเจอร์อะไรบางอย่างที่อาจจะหลุดออกมาได้ อันนี้ก็พูดตรงๆนะครับจากประสบการณ์ของผมที่แบบใช้งานมือถือมาแล้วก็ต้องบอกว่าเราไม่เคยลงจากเรือธงมาก่อนเลย แต่ถ้า 2 ตัวนี้ให้ผมเลือกนะถึงแม้ผมจะบอกว่า S21 FE มันแรงกว่ามันเขียนอ่านเร็วกว่า แต่ผมขอเลือก A54 ณวันนี้เหตุผลนะไม่ยากหรอกเพราะว่า1คือผมใช้มือถือเพื่อทุกสิ่ง แน่นอนว่า A54 อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างหายไป แต่ว่าแบตเตอรี่และการจัดการพลังงานแล้วก็ไม่ร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญถึงแม้อาจจะมีค้างสักวันละครั้ง ผมถือว่าผมรับได้ ดีกว่าที่เจ้านี่มันแรงจัดแล้วก็ไม่ค้างเลย แต่แบตเตอรี่หมดแล้วก็ไม่มีให้เราใช้เลยนะผมเลยเลือก A54 เป็นคำตอบนะวันนี้ก็ฝาก 2 ตัวนี้ด้วยดวงใจใครที่คิดว่าจะซื้อมือถือมีงบประมาณมือ2เนี่ยไม่เกิน 13,000 14,000 2ตัวนี้อาจจะเป็นคำตอบได้ แต่ถ้าเกิดจะซื้อมือ1ราคาไม่เกิน 20,000 2 ตัวนี้ก็เป็นคำตอบเช่นกัน ขอให้พิจารณาในเรื่องของรายละเอียดด้วยนะอีกอย่างหนึ่งคือลืมบอกว่า A54 เนี่ยผมไม่เคยประทับใจมันเลยนะ ต้องบอกก่อนท้ายคลิปนี้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ลืมพูดตอนต้นคลิป เราไม่เคยประทับใจมันเลยในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของการจับถือและแม้แต่ UI คือเนี่ยสแกนนิ้วก็ไม่ได้เร็วไม่ได้เร็วเนี่ยผมบอกเลยนะผมไม่ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เจอที่ช็อปเลย แต่พอมาอยู่ด้วยกันกับมันเนี่ย1วันผมกลับหลงรักมันด้วยความที่ลื่นเพียงพอไม่ต้องแรงเกินไป อันนี้คือ character ของเขานะครับ แล้วก็ทำให้เราอยู่ได้ตลอดวัน แต่ถ้า S21 FE เนี่ยแน่นอนว่ามันลื่นหัวแตก ถ้าเทียบกัน 2 ตัวนี้มันลื่นหัวแตก มันประทับใจตั้งแต่แรกๆ แต่มันจะไม่น่ารักถ้าแบตเตอรี่กลับไปถึงบ้าน โอเคเนาะ ขอบคุณที่รับชมมากๆ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรกับ 2 ตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะตอบได้ไม่หมด เพราะว่าเวลามันสั้น แล้วก็เราเปรียบเทียบได้แค่ dimension สำคัญๆนะครับ ก็มีคำถามอะไรถามได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมมากๆ สวัสดีครับ